สวัสดีครับพบกับผมนันทวัฒน์กกฝ้าย ในช่วง My True Dream Team ครับ นี่คือ 11 ผู้เล่น Dream Team ของผมครับ มาในระบบ 4-1-2-3 ครับ
อ่ะฮะ
ประตูใช้โอลิเวอร์คาร์นครับ ผมชอบบุคลิกเขาครับ เป็นผู้นำแล้วก็ดุดันครับ ตะโกนสั่งเพื่อนตลอดครับ แบ็คขวาเป็นแดเนียลเวสครับ เพราะเติมเกมรุกได้ดีครับ เซนเตอร์คู่เป็นลีโอเฟอร์ดินานด์ครับ มีการอ่านเกมที่เฉียบขาดครับ คู่อีกคนหนึ่งคือลามอสครับ มีความแข็งแกร่งดุดันครับ แบ็กซ้ายเป็นคาร์ลอสครับ
คาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอส
ครับ
โอเคเพราะว่า
เพราะว่าผมชอบครับ
<laughs>
ชอบเพราะอะไร
ชอบเพราะอะไรทำไมเราชอบ
ผมเป็นผู้จัดการทีมผมชอบครับ ผมเลือกเขาครับ
โอเค
<laughs> โอเค
ได้คอนเทนต์
กลางรับเป็นวีเอร่าครับ
กลางรับกี่ตัว
ตัวเดียวครับ
โอเคเว
ครับ
ล่าอาร์เซนอล
ใช่ครับ กลางรุกเป็นเบิร์กแคมป์ครับ
อ่าฮะ
เพราะว่า
เพราะว่า
มีเทคนิคที่ดีครับ ปีกขวาเป็นเลโอเนลเมสซี่ครับ
อ่า
กลางรุกอีกคนหนึ่งเป็นอิเนต้าครับ
ทำไมถึงเป็นอิเนต้าพี่อยากรู้
เขาครองบอลได้ดีครับ
vision มี vision อ่ะ
ปีกซ้ายเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับ แล้วก็ศูนย์หน้าเป็นเทลลี่อองลีครับ
ทำไมถึงเป็นอองลี
เพราะผมเชียร์อาร์เซนอลครับ ผมก็เลยเลือกเขา
เขาเก่งยังไงครับอองลีเนี่ย
เขาเก่งยังไงบ้าง
ก็
บรรยายสรรพคุณนะ
เขายิงประตูได้ดีครับ แค่แปรเล่นทางแค่นั้นครับ ลูกเก่งครับ นี่คือ 11 ตัวจริง Dream Team ของผมครับ คนต่อไปจะเป็นใครโปรดติดตามครับ ขอบคุณครับ